เป็นไนกี้นะคะ ที่เขา collab กับ G-Dragon แฟนปุ๊กนางเป็นคนที่แบบบ้ารองเท้ามากๆนะคะ ท่องในโลกของ G-Dragon อะไรประมาณเนี้ยทุกคน ก็มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมาก ก็จะได้ดอกไม้ด้วย แล้วคือมันแบบน่าโดนมาก เป็น top one ของที่นี่นะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ Channel pookpcn อีกแล้วนะคะ ก็คือวันนี้นะคะ ปุ๊กจะมาทำ one day vlog เนอะที่เซี่ยงไฮ้ เพราะว่าตั้งแต่มาถึงก็คือยังไม่ได้ทำเลย แล้วก็วันนี้ก็มีเวลาว่างพอดีนะคะ วันนี้คือปุ๊กมีแผนว่าคือปุ๊กอาจจะไปอีเวนต์หนึ่งก็คือเหมือนแฟนอ่ะเป็นคนจองให้นะคะ ซึ่งมันเหมือนเป็นอีเวนท์ที่แบบเกี่ยวกับรองเท้าเนาะ เป็นไนกี้นะคะ ที่เขา collab กับ G-Dragon นะคะ ก็คือบัตรเต็มเร็วมาก แล้วคือแบบปุ๊กอะได้เป็นวันนี้พอดีนะคะ แล้วก็แบบเป็นวันว่างพอดีเพราะว่านางอะหยุดงานพอดีอะไรเงี้ย ก็เลยจะไปกันนะคะ แล้วเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูว่าเป็นยังไง เพราะว่าปุ๊กอะก็ยังไม่เคยไปแบบอีเวนต์อะไรแบบนี้เลยเนาะ แล้วแฟนปุ๊กนางเป็นคนที่แบบบ้ารองเท้ามากๆนะคะ เดี๋ยวไปกัน แล้วหลังจากนั้นก็ยังไม่มี plan แต่ว่าก็คิดว่าอาจจะไปหาอะไรกินหรือว่าแบบไปเดินเล่นอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วทุกคนก็จะบอกว่าปุ๊กอะดีใจมาก เพราะว่าเหมือนพอตอนนี้อากาศที่เนี่ยมันกลับมาเป็นปกติแล้ว คืออากาศแบบไม่ได้ร้อนแล้วก็ไม่ได้เย็นมาก 20 ต้นๆอะไรเงี้ย คือยังแบบมีลมเย็นๆอยู่ คือไม่ได้ร้อนเท่าไทย โอเคทุกคน เดี๋ยวปุ๊กขอเดินไปที่รถไฟใต้ดินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะถ่ายบรรยากาศรอบๆมาให้ดูนะคะ ตอนนี้เราก็ออกมาจาก metro แล้วนะคะ ทุกคนก็กำลังจะเดินไปที่อีเวนต์ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมง53 ก็คือแต่ว่าบัตรเข้าของเรามัน2 โมงครึ่ง ก็ถ้าไปถึงก็อาจจะต้องรอนิดนึงอะไรเงี้ย เมื่อกี้คือปุ๊กอะถามแฟนมาว่าอีเวนต์มันแบบเหมือนข้างในอะมันซื้อรองเท้าได้ไหมอะไรเงี้ย คือจริงๆอะข้างในอะมันไม่ได้มีให้ซื้อรองเท้านะ แต่มันจะเหมือนเป็นแบบให้เราไปดูโชว์ของเขาอะไรเงี้ย แล้วเขาก็อาจจะตกแต่งเป็นแบบเหมือนยังไงนะ เหมือนเราเข้าไปท่องในโลกของ G-Dragon อะไรประมาณเนี้ยทุกคน ก็น่าสนใจดี ทุกคนเนื่องจากว่ามันยังไม่ถึงเวลานะคะ เราก็เลยเข้ามาเดินในร้านแบบเสื้อผ้าอะไรเงี้ย ชื่อว่า 3GE3 Project นะคะ ก็คือเขาจะขายเป็นแบบแนวเสื้อผ้า แล้วก็แบบมีจานชามอะไรเงี้ย น่ารักมาก คือคุณแฟนก็คือชอบมากอะไรแบบนี้ คือของเขาแบบจุกจิกน่ารักมาก แต่ว่าราคาก็คือแบบค่อนข้างแรงนะ ส่วนใหญ่แบบถ้าจานชามอะไรเงี้ยก็พันอัพหมดอะไรเงี้ยนะคะ มาดูเสื้อ น่ารักเนาะ ทุกคนเราถึงแล้วตรงนั้นสีดำๆนะคะ ที่คนต่อแถวเยอะๆ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไป เพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเวลาแล้ว ใกล้จะ2 ครึ่งแล้วจ้า นี่นะทุกคนต้องเปิด QR code ให้เขาดูว่าแบบเราทำนัดมานะคะ ทุกคนนี่นะคะปุ๊กก็มารอเข้าอยู่เพราะว่าตอนเนี้ยอีก 10 นาทีจะได้เข้านะคะ พอเราสแกน QR code ใช่ปะเขาก็จะให้อันนี้มาเป็นเหมือนแบบเป็น underground card นะ คือข้างในอ่ะมันเหมือนจะแบบเป็นทางลงอะไรเงี้ย คือเราก็สามารถติดข้างในได้ คือน่ารักมาก แล้วคือบัตรอันเนี้ยคือเราก็จะได้กลับบ้านไปเลย คือแบบเราไม่ต้องคืนเขานะคะ คือดีงามมาก เดี๋ยวอีก 10 นาทีเราจะได้เข้าไปกันแล้วนะคะ
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고 백.
ทุกคนอันนี้คือเขาก็จะมีกิจกรรมให้เราทำเหมือนแบบเราหยิบอันพวกนี้ใช่ปะแล้วเราก็ไปปักบนเสื้ออันนั้นฝีมือผลงานของเราอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือเหมือนที่คนเขามาปักปักกันนะคะ เยอะมาก เดี๋ยวปูจะเลือกมาอันหนึ่งแล้วก็ไปปัก มีให้เลือกเยอะมากนะคะ นี่ปุ๊กเลือกเป็นดอกไม้นะคะ เดี๋ยวจะเอาไปปัก ได้แล้ว เย่ดีงามมาก เป็นกิจกรรมที่แบบหาทำอยู่นะ แล้วก็กระดานตรงนี้นะคะ เราก็สามารถแบบเอาชอล์กมาเขียนได้ เขียนคำว่าอะไรก็ได้นะคะ
시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐.
ทุกคนตอนนี้เราก็เสร็จกันแล้วนะคะ จะบอกว่าอีเวนท์ที่เข้าไปคือมันดีมาก คือเหมือนเข้าไปแล้วมันก็จะเป็น feel แบบรถไฟใต้ดินอะไรเงี้ย คือเขาตกแต่งเหมือนเราอยู่ในรถไฟเลย แล้วก็มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมาก แล้วก็คือเขาจะมี 2 ชั้นเนาะ ชั้น 2 ก็จะมีแบบ activity ให้ทำเยอะมากอย่างที่ปุ๊กถ่ายไปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็พอตอนกลับเราก็จะได้ดอกไม้ด้วย นี่ดีงามมาก คือแบบเป็นกิจกรรมหาทำอย่างหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ก็คืออีเวนต์เขาจะเปิดจนถึงสิ้นเดือนนี้ที่เซี่ยงไฮ้นะ แต่ว่าบัตรเต็มหมดแล้ว แฟนเป็นคนซื้อบัตรให้ปุ๊ก คือเหมือนพอเขาเปิดให้ซื้อ เปิดให้จองอ่ะ นางก็แบบจองเลยอะไรเงี้ย แล้วอีกแบบไม่กี่วันต่อมาก็คือบัตรเต็มไปจนถึงแบบ 30 เมษาคืองงมากแบบโอ้โห oh my god ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไป Nike Shop ก็คือปุ๊กอะเมื่อกี้ใช่ปะที่แบบปุ๊กเข้าไปดูแล้วมันจะมีเหมือนแบบรองเท้ารุ่นเปิดตัวที่ในอีเวนต์เมื่อกี้ แล้วคือมันแบบน่าโดนมาก คือเหมือนแฟนก็คือทักไปถามแบบเหมือนที่ช็อปอะไรเงี้ย แล้วก็คือจะเข้าไปลองไซส์นะ ซึ่งว่าถ้าสมมติว่าใส่ได้ก็คืออาจจะเอา เพราะว่ามันดีอะทุกคน คือแบบมันใส่ได้แบบหลายลุคอะไรเงี้ย แล้วปุ๊กรู้สึกว่าปุ๊กยังไม่มีสีขาวดำ ปุ๊กก็เลยไปดูนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินไป ซึ่งอากาศก็ดีมากเช่นกัน เดี๋ยวเราเจอกันตอนถึงที่ช็อปไนกี้นะคะ
이런 게 썸이란 거니 yeah. She's mine, she's mine. 아무리 노력해봐도 She's mine, she's mine. 넌 정
โอเคทุกคนเมื่อกี้เราก็จัดรองเท้าไปหนึ่งคู่ show the bag นี่ได้มาแล้วแต่ว่าเมื่อกี้พยายามจะอัดคลิปในร้านนะคะแล้วเขาไม่ให้อัดซึ่งเดี๋ยวปุ๊กจะไปเปิดให้ดูที่บ้านว่าได้คู่ไหนมาซึ่งเขาอะเพิ่งเปิดตัววันนี้ทุกคนที่มันเป็น Nike collab กับ G-Dragon ที่มันเป็นเหมือนแบบเป็นสีดำขาวสวยมากแล้วแบบใส่ออกมาแล้วแบบดีแล้วคือมันมีส้นหนาอย่างเงี้ยคือปุ๊กชอบรองเท้าที่มันมีส้นเนาะเพราะว่าปุ๊กเป็นคนที่ไม่ได้สูงมากนะคะก็คือชอบใส่รองเท้าที่แบบมันเสริมส้นเนาะมันจะทำให้เราอะดูสูงขึ้นซึ่งต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปกินเจลาโต้กันนะคะก็คือคุณแฟนบอกว่าเป็นร้านที่แบบ ดังมากเป็น top one ของที่นี่นะคะก็คือมาจากอิตาลีเลยก็เลยเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า รสชาติเป็นยังไงนะคะเพราะว่าตอนนี้คือปุ๊กเริ่มหิวแล้ว เริ่มแบบหิวน้ำอยากกินอะไรเย็นๆอะไรอย่างงี้นะคะก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านไอศกรีมนะคะ
Smiling, smiling, little boy, jumping puppy, puppy world.
ได้แล้วทุกคนอันนี้ก็คือจะเป็นรส strawberry tomato นะคะส่วนอันนี้ก็คือ hazelnut นะทุกคนแล้วก็อันนี้เป็น Earl Grey cheesecake น่ากินมากแล้วก็ข้างบนเขาก็ใส่โคนมาให้ด้วยเดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่าเป็นยังไง
Strawberry tomato.
อร่อยมากทุกคนอันที่เป็น strawberry tomato อ่ะคือมีความแบบเปรี้ยวของสตรอเบอรี่แล้วก็มีแบบความหวานของมะเขือเทศเข้าไปด้วยนิด
This one is the hazelnut.
Hazelnut ก็ดีคือแบบเหมือนไปกินที่อิตาลีเลยนะคะอันนี้ก็คือแบบดีปุ๊กว่าอร่อยกว่าแบรนด์เบนชีกอ่ะอันเนี้ย
This one is the Early Grey.
Earl Grey cheesecake ก็ดีมันจะเหมือนมีความแบบ กินชีสเค้กแล้วก็ มีกลิ่นชา Earl Grey ซึ่งปุ๊กเป็นคนชอบกิน Earl Grey อยู่แล้วก็คือดีมากปะบู try
อร่อยมาก
อร่อยไหม
อร่อย
好吃吗
好吃。
ดีมากร้านนี้แต่ว่าเขาไม่มีที่นั่งนะทุกคนคือมีที่นั่งน้อยมากคือร้านแบบจะค่อนข้างอยู่ในหลืบเล็กนิดนึงแล้วก็มีที่นั่งแค่3ที่นะคะก็คือที่ปุ๊กนั่งกับแฟนนั่งแล้วก็ที่นั่งด้านข้างอีกที่นึงนะคะทุกคนแล้วก็ขนาดของถ้วยอ่ะเขาก็จะมีให้เลือกระหว่างแบบ2รส3รสหรือว่าเป็นแบบโคนซึ่งถ้ารสเดียวอ่ะไม่มีนะคือเขาก็จะมีแบบ minimum อ่ะก็คือ2รสชาติแต่ว่าปุ๊กเลือก3รสชาติเลยก็คือไหนๆมาทั้งทีเราเดินไกลมากก็เลยแบบอ่ะโอเค3รสจัดไปจ้ะ
Fairy tale comes true. It might be my
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะปุ๊กก็จะมา unbox อย่างรวดเร็วนะเพราะว่าหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะออกไปกินไอ้นี่กันชาบูแล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปกินนะคือวันนี้ปุ๊ก request ว่าปุ๊กก็อยากกินแบบออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นคล้ายๆแบบโมโม่บ้านเราอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะลองไปกินกันว่าที่นี่จะเป็นยังไงรสชาติจะโอเคไหมนะคะก็เดี๋ยวเราจะมา unbox อันนี้นะคะที่เราได้กันมาคือวันนี้เขาเปิดตัวเป็นวันแรกนะทุกคนแล้วแบบนี่ก็จะเป็นกล่องแบบนี้แล้วคือไปที่ช็อปแล้วเขามีของพอดีแล้วคือเราจะไม่จัดได้ยังไงเราก็ต้องจัดมาสิจ้าเพราะว่าปุ๊กกลัวว่าแบบเฮ้ยถ้าไม่ซื้อวันนี้แล้วเราจะแบบผิดหวังอะเหมือนเสียใจอะไรเงี้ยที่เราไม่ได้ซื้อมาแล้วคือปุ๊กรู้สึกว่าร้านฮิวอะต้องแบบบวกแพงแน่นอนนะคะนี่ทุกคนดู คือแบบมีความเท่มาก ซึ่งแบบมัน limited มาก ซึ่งอีกข้างมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่เป็นแบบนี้ทุกคน เป็นแบบไนกี้แบบนี้นะคะ ดีงามมาก แล้วก็รู้สึกคิดถูกที่ซื้อมา ราคาประมาณ 1,600 หยวนนะคะ ก็เท่ากับเงินไทยประมาณไม่ถึง 6,000 อะ 5,000 แบบ 5,000 ต้นๆ ไม่ถึง 5,500 นะคะ ซึ่งปุ๊กรู้สึกว่าราคาดีมาก แล้วถ้าไม่ซื้อวันนี้นะคะ แล้วปุ๊กแบบจะไปซื้อร้านฮิ้วแบบใน IG อะไรเงี้ย ปุ๊กว่าบวกเพิ่มเยอะแน่นอน ปุ๊กก็เลยต้องจัดมาเลยนี่ แล้วคืออันนี้เขาก็จะให้สายห้อยมาด้วยนะคะ ต้องเผื่อนิดนึง เพราะว่าปกติอะปุ๊กจะใส่ประมาณแบบ 37 อะไรเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยปุ๊กซื้อ 37.5 นะคะ เพราะว่าแบบตรงหัวมันจะค่อนข้างแข็ง คือเวลาเราใส่อะ มันจะค่อนข้างบีบตรงนี้นะทุกคน ปุ๊กก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราซื้อพอดีเท้าเกินไปแล้วแบบเราใส่ถุงเท้าอีกอะมันจะพอดีเวอร์เวอร์แล้วแบบเดินแล้วมันจะกัดได้ขนาดแบบปุ๊กเผื่อขึ้นมา 0.5 ปุ๊กยังรู้สึกว่าเฮ้ยเดินแบบไปเรื่อยๆแล้วมันเจ็บอะไรเงี้ย แต่ว่าพอแบบใส่ไปสัก 3-4 ครั้งอะไรเงี้ยมันจะนิ่มลงแล้วแบบมันจะเดินสบายขึ้นทุกคน คือถ้าสมมติว่าใครใส่ตอนแรกๆแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันกัดหรือมันเจ็บแบบตรงหน้าเท้าอ่ะ คือมันเป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยเขาจะค่อนข้างแบบเป็นทรงบีบเนอะแต่ว่าด้านหลังอะคือใส่เดินสบายมากไม่กัดแน่นอนนะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็คือจะเป็น unbox แบบสั้นๆคร่าวๆนะคะ ที่เราได้เนอะวันนี้มาแล้วก็เดี๋ยวปุ๊กจะไปเปลี่ยนชุดแล้ว แล้วก็จะออกไปกินชาบู เพราะว่าถ้าใส่สีขาวออกไปกินก็ไม่น่าจะรอดนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่กินอะไรแล้วก็แบบเลอะตลอดเวลานะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนถึงร้านชาบูนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในร้านกันแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เพิ่งสั่งอาหารเสร็จจะบอกว่าช็อกโลกมากที่แบบไม่มีคิวด้านหน้า ซึ่งปกติร้านเนี้ยที่แบบปุ๊กเดินผ่านอ่ะจะมีคิวตลอดเลยนะแบบรอนานมาก แต่ว่าวันเนี้ยไม่มีคิวจ้า แล้วก็คือบรรยากาศร้านอ่ะ ข้างในอ่ะจะคล้ายแบบโมโม่มากๆนะคะ แล้วก็แบบเขาก็จะมีแบบ ที่เป็นบาร์ให้ตักผัก แล้วก็มีแบบตักพวกแบบขนมมีอะไรอย่างเงี้ย คือมีเยอะมาก เดี๋ยวปุ๊กจะถ่ายมาให้ดู คือแบบ <coughs> ร้านใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็ราคาแบบไม่แรงเนอะ คือตอนนี้หิวมาก คือโชคดีมากที่แบบวันนี้ไม่มีคิวอะทุกคน อันนี้ปุ๊กสั่งเป็นซุป2หม้อไปก็คือมีซุปดำ แล้วก็อีกอันนึงเป็นซุปมะเขือเทศ ซึ่งเขาก็recommend ของที่นี่นะคะ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเป็นยังไง ทุกคนอยากจะแนะนำสิ่งนี้ มันคือเหมือนแบบหอยลายที่เขาเอาไปหมักกับพวกน้ำพริกเผาพริกหม่าล่าอะไรเงี้ย มีน้ำมันพริกด้วย อร่อยมาก คือกินแบบเหมือนแบบแก้เลี่ยนอะไรเงี้ยทุกคน คือมันดีมากทุกคนดูดิ แล้วมันแบบถ้ากินกับพริกคือฟินมากๆ อร่อยอ่ะ มันจะมีความเป็นหอยลายแล้วก็รสชาติเหมือนแบบหม่าล่านิดนึงอะไรดีมาก ชอบมาก มาแล้วน้องไข่ของเรานะคะ น่ากินมากทุกคน ทุกคนกินเสร็จแล้วจะบอกว่าที่เนี่ยชาบูเขามีปุ่มกดแบบ สลายกลิ่นนะทุกคนดู เลิศเวอร์เฮ้ยเจ๋งอะ ทุกคนตอนนี้ก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือจะบอกว่าอิ่มมาก แต่ว่าคือแบบเนื้อคือแบบดีมาก คืออร่อยมากทุกอย่าง ก็คือวันนี้จะเป็น one day vlog ที่แบบไปค่อนข้างหลายที่ แล้วก็ทำอะไรใหม่ๆที่ยังไม่เคยทำเนาะ คือเศร้ามากอะคือกล้องแบตหมดก็เลยต้องมาใช้กล้องมือถือ ไม่เป็นไรนะทุกคน เดี๋ยวรอบหน้าปุ๊กจะชาร์จแบตให้เต็มกว่านี้ ก็นั่นแหละ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็คือแบบพาทุกคนมาชมเซี่ยงไฮ้ชมเมืองต่างๆ แล้วก็พาแถมไปกินฮอตพอตนะคะ เมื่อตอนเย็นเนาะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ How's today?
Very good.
Very good.
Productive, interesting, and yummy.
And yummy. โอเค <laughs> โอเค ทุกคนไปก่อนนะคะ ตอนนี้คืออิ่มมากไม่ไหวแล้ว คือแบบจุกมากแม่ ไปแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะคะ บ๊ายบาย
拜拜，
บ๊ายบาย 再见
再见。
再见。 <laughs>